อ่าสมพงษ์ดูอ่ะ
เข้าเข้าไปข้างในหน่อย
อันนี้ใช้แท่นไฮดรอลิกนะขับเคลื่อนโดยมอเตอร์นะ อันนี้คือ เป็นการเชื่อมท่า fillet ท่า พี ดี นะครับเนี่ยมากดหักกัน ดูรอยหักพับนะครับ หักโอเค อ่า เอาแนวเชื่อมมาดูหน่อยที่ที่หักแล้วเอาไหนดูดิรอย แนวเชื่อมเมื่อกี้ดูเหมือนสวยงามเนาะ เอาลองประกบคือแนวเชื่อมเมื่อกี้ดิ นี่นะครับ อ่าลองลองเอียงดูที่หักพับแล้วอ่าหักพับแล้ว โชว์ฝั่งที่พับฝั่งพับฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่าเอาออกเลยเออโอเค แล้วก็เอาไปตรวจสอบให้กรรมการดูอ่าโอเค วางให้ถูกตำแหน่ง ต้องเอาฝั่งแนวเชื่อมออกมาด้านหน้านะครับ เข็มก็จะอ่านค่านะครับ
ติดดีมาก เรียบร้อยครับ
อ่าโอเคอ่าสมพงษ์มาดูรอยหักเด้ หักไหม อ่าดูแนวเชื่อมเหมือนสวยงามแต่หักแล้วไปดูโครงสร้างกรรมการจะดู
ครับ ครับผม
เช็คตามรอยตรวจสอบเนาะ
ครับ
อ่าโอเค แนวนะในการดู อ่าหักไปละ โอเค อ่ะออกมาเลย หักแล้ว อ่าไหนดูรอยรอยหักนี่ เดี๋ยวไปตรวจสอบด้านในโอเค